สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้มีกิจกรรมอะไรกันบ้าง
วันที่ สามสิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นายสันติมุกดาสนิท พร้อมด้วยรองผู้อำนวยการ ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียนโรงเรียนชำนาญสามัคคีวิทยา พร้อมเพรียงกัน ประกอบพิธีถวายพระพรชัยมงคล เพื่อแสดงความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ทั้งนี้ยังมีการแสดงรำถวายพระพร ของนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์ ในชื่อชุดการแสดง รำถวายพระพร ตามมาด้วยกิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก สามสิบเอ็ด พฤษภาคมของทุกปี มีการจัดกิจกรรมสัญญาใจไร้ควัน โดยให้ทุกๆคนเขียนสัญญาใจว่าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เพื่อสุขภาพที่ดีของปอดตนเองอีกด้วย
เป็นยังไงกันบ้างคะกับกิจกรรมในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในกิจกรรมหน้านะคะ บ๊ายบาย